พระคุณหลวงตานะครับ
พอดีมาก็ได้
เด้ อวันนี้พร้อมด้วยคณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาเยี่ยมวัด
เวียนอยู่ข้างหน้า
สางท่อนอกนะครับ
เห็นอยู่ครับ
เด้อนะครับ
เห็นคนปั่นอยู่หันผมไปอันไปเที่ยวผมก็จะพูด
มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ด้านหน้านู่นนะครับ
มีฝามีเห็นไว้เห็นคนปั่น
ถ่ายจน ภาพวิดีโอ <laughs> โทรศัพท์แบตหมดไปทั้งสองเครื่องแล้วนะครับนี่เครื่องสุดท้ายนะครับที่เหลืออยู่นะครับ
มาจะ ขาวนี่บ่
ครับ
แต่ภาพค่อนข้างจะย้อนแสงนะครับ
ผมอยู่บันยอเพราะรถผมขี่ใจเลยนู่น
นี่นะครับ คุยกับพระอาจารย์ผู้ดูแลนะครับ สถานที่นะครับ
เห็นล้อองค์หนึ่งชิ้นเดียวกัน
นี่เดียวกัน
แต่ว่าเพิ่นใส่หนาเข้าหนาเดิม เอาไปได้ครับผมไป
ต้นไม้นี่ซื้อมาหรือโยมเขาจะถวายมาครับ
ชื่อ ผมซื้อมาต้นละ12,000สองต้น
โอ้โหเพียงแต่เนาะแต่เน้นแต่ไปกระย่อมอย่างเดียวบ่ครับ
บอครับผมพอดีมันเอียนได้งามพอดีครับ
โอ้เอ็นดิ <laughs> เอ็นใส่พุทธรูปอย่างดีเนาะ
ต้นนี้ก็ซื้ออันนี้ก็หมื่น
อันต้นเมกนี่ก็ซื้อมาบ่ต้นเมกนี่
ครับ15,000ครับ
ต้นไหน15,000นี่ครับ
ต้นนี้14,000ต้นนั้น12,000หมดแล้ว
12,000นี่ต้นเมกนี่เตี้ย
ใจเหมือนสิ
นี่ครับ
นี่ครับหมื่นต้น
ต้นใหญ่
กกหว่าครับหว่าขี้มด
กกหว่าครับ ว่าขี้มดบ้านเฮานะครับ
เอาที่ได้ซื้ออยู่ซั่นบ่
โอ้มันส่งอินไปจังสี่ครับเพิ่นว่า
มัน ไม่ล้อมไม่ไงครับ
ไม่ล้อมไม่ไงเพิ่น
เนี่ยครับต้นอันนี้ต้นละหมื่น
ต้นละหมื่นครับนี่วัน
พอดี โยมถวายเงินมา20,000ผมก็เลยว่าผมอยากได้อยู่แต่ผมบ่มีเงินหรอกผมบอกร้านมันอยู่คำเพื่อนเดียว บ่ยากอาจารย์เดี๋ยวผมยกมาให้ผมยกให้20,000กับ20,000พอได้ค่าเคียนคนนะครับ
โอ้
พอดีเพิ่นมาซอยดูมาซอยสางดู
เนี่ยเขาเหมือนผู้บ่เดี๋ยวนี้
มันต้องก็ย่อมได้ครับหลวงตาบ่หาง่ายไปได้เด้
ถือได้ครับ ปก ตินิ้วละพันครับถ้าวัดรอบ
วัดรอบต้นบ่
นิ้วละพันเขาขาย
นิ้วละพันมันครับ
โอ้ยสิเว้าโพดแท้
ถ้าเขาภาคกลางนี่นิ้วละพันกว่าแน่นอนครับ กำผ้าแดนนะครับขนไปเต็มเลยครับขนไปจากแถวเขาเนี่ย
ครับ ไปอยู่หันเบิดละไมเนาะครับเนาะ
แม่นครับไม่กระย้อมเพิ่นจะเน้นไม่กระย้อมเพราะว่าตายปั๊บเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดศาลา
ถึงไม่เป็น
กำผ้าแดนนะครับ
ไม่ที่เป็นต้นซื่อๆที่มันงามๆปุ่มๆก็มีอยู่หันเดียวนะผมว่า
ครับเพิ่นสร้างจากนี้เลยครับล็อตละปีละ2 ล้าน เพิ่นจะให้เงินมา2 ล้านเอาไม้ไปส่งเพิ่น
แล้วก็ให้แม่ไปส่งที
เพิ่นมากู้ใหม่อาจารย์ประกรณ์
โอ้
คือว่าเนาะวัดเพิ่นอยู่เขามันห่อน
โดนงวงช้างนะครับเกาะไว้นะครับ โอ้ปิ่นโตรับบริจาคนะครับนี่
ผมเห็นโอ้เพิ่น ปั่นคาแขนล้อทำอันข้างหน้า
โอ้ ต้นเมกนี่ถ้าสิได้ซ้ำนี้มันธรรมดาเด้นี่เนาะ
เป็นไม้ง่ายซ่า
ปลูก30 ปีจักสิได้บ่
ง่ายซ่า
เห็นอยู่วัดบ้านเกิดผมว่าโอ้ถ้าสิได้ต้นซ้ำนี้
ตะกี้เคยกินอยู่บ่บักเม็ก ตะกี้ไปพบ
เด้อพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ กับกำลังกราบคารวะนะครับ นมัสการพระประธานองค์ใหญ่นะครับนี่นะครับนี่โอ้ สีขาวนะครับ พระพุทธภควา สัมมาสัมโพธิญาณ ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่านะครับอยู่ด้านหน้านี่นะครับ มีน้ำตกด้วยนะครับ
เปลี่ยนว่าจะเปลี่ยน
มันก็เต็มเกียร์ไปเลย เหม็นขนาดเลยบานนี้เจ้า
เหม็นน้ำนี้ด้วย
น้ำเยอะ
เพราะว่า
ดูแลลูกน้องไว้เด้อเพราะ ทำไมเด้อ
ไปเกียกแข็งมุน
โอ้ย
อันนั้นเอาหินอีหลีไม่ได้เอาอันนั้น
ต้นกระโดนก็มีได้นี่
หินปั้นรถครับ
หินปั้นเนาะ
ครับ
หินปั้นเห็นบ่
ครับ ที่นี่สร้างบนไปเฮ็ดอยู่วัด นครอินทร์จำนน
นนทบุรี
ครับ เฮ็ดที่หัน600,000ทำไง
ต้น
เบิ่งแล้วอัน มีงบสนับสนุนทางพระเฮาเนาะ
ครับ
ผมสมมติว่ามีงบโครงการงบให้นะ
ครับ
ให้พระ ครูบาอาจารย์หรือวัดใดมันพร้อมเนี่ย เฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวมันก็สิบุญหลายอยู่มันตา
ครับผมว่าคือ
งบไปวาง3 ล้านนี่เฮ็ดได้หลายคักเลยครับ
เขาได้เงินก่อนมาเขาสนับสนุนการศึกษา บาลีของมันก็ติดบูมขึ้นหลาย มีแนวมาซับพอร์ตมื้อเช้าก็ไปวัดภาษีไปคุยเรื่องที่ตั้งโรงเรียนบาลี กับหลวงพ่ออำเภอ ว่าอยากให้มันเป็นโรงเรียน ของอำเภอ ให้คณะสงฆ์มีส่วนร่วมเรียนคืออยู่นครปฐมเขาเรียนกัน
ให้เจ้ามหา วินัยไปสอนบ่
ครับอาจารย์มหาวินัยเป็นตัวแทนตัวที ของ
ไปสอนดีอยู่
แต่มันหานักเรียนยาก ปัญหาหลักนักเรียนหายาก ครับผมใจเอาอีหลี
แต่ว่าอยู่วัดเก่าเพิ่นมาปฏิบัติ
ครับ
มันก็เลย หอมมีจังหน่อย
ครับผม
มันไปจอด30ใช่ไหม
โอ้ หาคนเรียนยาก
อาจารย์มหาวิรัตเพิ่นจบแล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปสอนงานอาจารย์มหาวิทยาลัย
ครับ อ๋อครับ เดี๋ยวกำลังหลักอยู่
ท่านมหาเต่าจบ ก็คือที่สมบูรณ์
อ๋อครับ
ก็สามารถที่สอนในการตกต่ำประโยคสูงได้จังซี่นะ
ครับ
เพราะเพิ่นเก่งมหาเต่า
ครับ เพราะว่าดีแล้วกันนี้คนเป็นหลักบาลีเลย
ดูแน่
เนี่ยพอเสียเขาหินปั่นมันจะเป็นยังไงมันห่อน
ไปนี่ได้อยู่บ่ไปทำ
ไปกับฮ้อนจะเป็นอยาก
บ่ได้
<laughs> มีน้ำเนิน
<laughs> ก็ต้อง
กับทั้งปีจะขับปลอดภัย
เนาะ มานี่ละ มาทางนี้ มันต้องจับแต่ถ้ามันเซ
นี่คือแก้ไขอีกก็มันน้ำนอกเขาได้
โอ้
เวลาฝนตก
โอ้
ระบบกรองเขาบ่ถึง
น้ำ โอ
ที่จริงระบบกรองเขาว่า
้
ต้องเป็นหนึ่ง ในสามของบ่
โอ้
เขามีความรู้นะเขาเป็น
โอ้
สร้างคิดเอามันบ่คือสร้างเขาเขียนเดียว
ไปเลยไปเลย
อันนี้ต้นอีหยังคือดอกหลายๆนี่ฮึ
เหม็น
อีโถครับ
ยี่โถบ่นี่
อีโถแค่
โอ้
คนมานี่เร็ว
แฮงอยากมานำว่าซั่นติ
มาถ้าจริงๆผมมอง มานี่
โอ้ต้นสนนี่แหมคืองามแท้แหม อยากได้ไปปลูกได้เนาะ
โอ้ดีแล้วมันต่อ
ไปเลย
ต้นไม้ต้นนี้คงจะมีพิเศษอยู่นี่
ทำ
ถ้ำอริยสัจ
เห็นเด็กคัก
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูถ้ำนะครับ
ไปไกลแล้วอย่าไปทำ
ถ้ำพิเศษพิเศษนะครับ
มันเป็นพื้นที่ ครับ
วัดสร้างทอนอกนะครับ
มันเป็นพื้นที่เหลือครับผมก็เลย ที่สำคัญเลย พอดีมันเป็นเถิบนะผม้
โอ
ว่าตั้งใจสิเฮ็ดหรอก
ปั้นเองเลยแม่นบ่ครับ
กับสร้างครับมีสร้างผู้หนึ่ง
โอ้
พอดีเพิ่นมาแก้นอยู่นี่ครับเพิ่นเป็นคนทั้งละเอียดนะ
จะเป็นเฮ็ดได้จังไดเนาะบ่ฮู้ลึก
ร่างกายนี่ของแท้นี่แหละ ผมก็เลยว่า
อลังการงานสร้างคัก
โอ้ยอยากเฮ็ดอันทำนี่บ่มีเงินหรอก ก็เลยว่าผมสิซอยครับ
เฮ็ดใหญ่กว่านี้ก็ได้เด้เนาะ
ครับแต่ว่า
อยู่ดี
ผมมันพอดีผมมีพื้นที่เถิบข้างหลังอยู่น้อยหนึ่งผมก็เลยว่า มันเสียพื้นที่นะผมก็ปั่นออกมาซะ
ปั้นออกมาซะ
เผื่อคนอยากมาสวดมนต์อยากมา
เออ
เวลาไหว้พระทั้งหนามันห่อนนะ
แม่นแม่นแม่น
ตำอยู่เลยครับแต่ข้างในมันตำเถอะ ก็ได้ครับ ตำตำกับตำจนกลมคักๆผมไปปั่นทุกวันหัวโน
บ้านเราวันนี้
พระนี่ให้วันใช้ปั่นหุ่นให้ แต่ว่าองค์พระอันหัวมีแต่เสียงครับ
โอ้
พอดีโยมเพิ่นว่ามีคนเอามาให้เพิ่นว่าเพิ่นเป็นเสียงหินศิลา เพิ่นก็ผมก็เลยว่าพระมีแต่หัวเราเป็นจังไหนผมก็เลยเอา
นี่
ให้เพิ่นตามให้
ยิ้มย่อยว่าต้องแยกแยงเท่านี้ พวกเรา
ถ้าปั้นทำเยียบไว้พื้นที่เพดานไหล มันปั้นยากครับ ถ้าเป็นได้สิ ถ้าเป็น เป็นเพดานเลยตรงๆเขาเลยนี่ มันโยน ปัดไปมันก็โยนตุบตุบตุบลงโอ้ พยายามทำออกมาหลายๆให้มันเป็นโค้งเป็นหลอกหลายๆอย่าให้มันเป็นพื้นเรียบหลายหลายมันปั่นยาก
โอ้สิเป็นทองสร้างบ่ได้ติ
ครับยากครับแบบนั้นลุดตุบลุดตุบ
ปั่นโทษเลยเป็นธรรมมันธรรมดานะ
อันนี้โอ้แก่เยอะครับสร้างเป็นเอาอาจารย์เอาแบบไหน เอา
ปั้นด้วยใจก็ครับปั้นด้วยใจก็ครับ
สร้างเพิ่นกันรับงานหนึ่งผมก็เฝ้าเฮ็ดเรียนอยู่นี่นะมาสั่น ปั่นพาเนียนกับซอยกัน ปั่น
โอ้คันผู้สูงเนี่ยนี่ต่ำเลยนี่
กาวอะไรคือสิหายาก
สีขาวบ่ลง
พระเดชพระคุณหลวงตากำลังจับดูหินย้อยนะครับ
ใส่เป็นครีมครับสีครีม
สีครีม
วางผมก็ใส่สีฝุ่นสีแดง ส่วนสีครีมมันแห้ง ใส่สีฝุ่นสีแดงลงแล้วก็เอาฟองน้ำเช็ดออกครับ
อ๋อ
มันเลยเป็น
หรือพ่นบางๆก็ได้ครับทำมีเครื่องพ่นแห้งดี แล้วก็เอาสีดำใส่บัดนี้ เซ็ตสีดำออกไปเบิดเลย เซ็ตออกคักๆเลยครับเซ็ตจนมันก็จะเป็นอื่นๆดิ
สีง่าย
เอา
คือมันเป็นทำแบบเพื่อนทำหินปูนเนาะ
คือเป็นสีคือจะเป็นสีดำซั่น
ครับเป็น มีชีวิต
เนี่ยครับมันเป็นแค่เขาไปน้ำหลอกนิดๆครับ
อ๋อ
อืม
อันนี้สีเอาสีน้ำมันบ่เฮ็ดนี่
แต่
จินตนาการใน
สีน้ำอะคริลิกครับ
สีอะคริลิก
มัน
ครับแต่ว่าบ่ดีอย่างคือมันจะติดสีฝุ่นบ่ค่อยดีคือสีน้ำด้านธรรมดา
โอ้
สีแบบด้าน สีอะคริลิกนี่จะ แล้วก็เคลือบด้วย A200 ครับมันจะเหลี่ยมขึ้นมา
โอ้
A200
ครับน้ำยา A200
A200
อื
ของ TOA ครับ
ม
มันจะบ่ขิวครับแต่คันไปใส่ A100 โอ้อยู่บ่ได้ไม่ทำ
ทำ
อู้กินเนี่ยอบอวน
กินสีน้ำมัน
ครับ
มันสีคล้ายกับ
มันเกือบดีก็ยัง
สระกับนี่มันบัวเฮาซั่นนะ
ถ้าบอกสร้างสัก2 ล้านปีก่อนเชื่อนะ
เป็น
มันแกงมันนั่น
อืม
หิน
เนียนมันเนี่ย
เอาฝนตกน้ำบ่เข้าบ่นี่
บ่ครับมีท่อระบายออกครับมันไหล
อ๋อ
โอ้
มันจะแต่ว่ากับมีถามว่ามีหยดบ่มีหยดแต่ว่าพอหน้าฝนก็จะเริ่มมีตะไคร่ยังจับหินปูนจับไปอยู่ตัว ยกเว้นถ้ามันสะเทือนครับมันก็จะหลุด
ความสื่อเลย
คือปั่นหินปั่นเนี่ยต้องทับใจอย่างนึงคือมันเหลานะมันเหลามันเข่าได้หมด
น้ำ
แต่ว่าโดนๆไปมันก่อเองนะครับมันเป็นหินมันจะขึ้นหินเกลือหินปูนนะครับมันจะขึ้น
อ๋อ
มันกับเสาหัวอย่างเป็นทีอยู่นี่ก็ยศตุ๊บ ยศไปยศมาแต่เสาเองมัน อยู่ตัว
โอ
อ๋อ้ น้ำก็เซา
ถ้าอยากให้มัน บ่ลาวหลายให้ใส่ปูนกาวผสมกับปูนธรรมดา
คุณเขา
ครับปูนกาว
ปูนเก่า
มันเป็นปูนปูกระเบื้องครับผสมมันจะใช้เวลาในการปั่นในโดนครับแต่ตัวนี้โอ้ยเฝ้าปั่นแล้วกลับมาปัดเห็นมันสีแห้งยามันแห้ง
นี่เนาะมันมีห้อยเหล้าจังซี่เนาะ
ครับถ้าเป็นปูนล้วนมันจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาใส่ทรายหน่อยครับเขาไม่ได้ปั่น้
โอ้ โอ
วันเด็กพาคณะสร้างเพิ่นมาเบิ่ง
ระวัง ระวังเลยตัวเข้าถ้ำต้องระวัง
เอาอัน ฝนตกน้ำบ่ไหลเข้าในบ่
บ่ครับมันจะสูงมันจะไหลออก
แต่ตัวเป็นตาฮักตัวนี้ บ่ต้องมาเสียเด้อบ่ต้องมาเสียเด้อ บ่ต้องมาเฟียหลวงพ่อเด้อ นู่นนะครับตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ย
เอาจังได๋ถึงเดี๋ยวนี้
ตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ย
มันผมเฮ็ดโน้นไว้อยู่ครับโน้น
<laughs>
จากนั้นมันเข้าไป ถึงมันเข้าไปมันก็จะไหลไปน้ำขอบผมสำรองไว้ในกรณีน้ำมัน
ชื่ออะไรล่ะนี่
ไหลขอบไปลงหันครับที่ฟอง
อ๋อมีออกมองออกอยู่
ครับ
อันนี้บ่มีช่องลมเลยบ่นี่ถ้าทำอยู่
ตอนแรกเฮ็ดช่องลมอยู่ครับมันเฮ็ดช่องทั้งหมดมีแต่ช่องระบายอากาศที่หนึ่งสอง ตอนแรกเฮ็ดอยู่ทั้งขุนบังมันที่จังไหนบอกมันบ่คือขำ <laughs> เนี่ยไป
ต่อปิดเบิดจังคือทำติ
ชมพูอันนี้คือถำนี่เลยโทรศัพท์ผมมีคืนอยู่เลย คือแบบ
<laughs> โอ้ย
เออแม่น
มองนี่คือคักอีหลีแหละเนาะ
ตอนมาปั่นถำมีแต่คนจมตัวมากกับบ่ติดผมอยู่ใส่
เอาคนทำมาสั่งครับ
นี่มองที่ยากที่สุดคือนี่แหละครับปากทางเนี่ยคือว่า
ได้ ครับ
โอ้
เฮ็ดให้สีมันกลืนกันนะครับ เฮ็ดกลับไปกลับมาเฮ็ดจังได๋สีมันยังสิกินกันแบบที่เขาบ่รู้สึกว่าเขาย่างเข้าไปแล้วเป็นสีอื่น
โอ
แก้แล้วแก้อีก
้
มันได้วิญญาณได้จิตวิญญาณ
ให้ตาสร้างเพิ่นบ่เฝ้านะเพิ่นเล่นนี่เลยเพิ่นฝุ่นกับบ้านนี่ครับ เอาไหมอาจารย์เอาไหมก็เอาออกมาเฮ็ดเขาเฮ็ดทุกคน
ผมรู้สึกว่าทำคักๆทำ100%เลยประมาณ สีก็ได้
ลองจังหวัดเพิ่นก็มาเบิ่งดูว่าพ่อเพิ่นเฮ็ด
ทำเหมือนมากนะครับทำเหมือนมากจริงๆนะครับ
คนสามคนเดียว
เด้อ
มาบ่เฮ็ดง่ายๆนะผมบ่มีเงินว่าซั่นปูนผมก็สิมาปูนแต่ละสอบ
พระคมสันคงจะได้ไอเดียแล้วนะครับเนี่ย
สร้างอยู่
สอบ
<laughs>
ผมบ่มีมาเป็นแสนสั่น
ต้นแบบอย่างนี้แหละ จิตวิญญาณมาสั่งคักๆ
เอา
เพิ่นมาเล่นอยู่นำผม
หลายๆบ้านนี่ล่ะ
ให้เพิ่นปั่นกุ้งให้มัน
วันนี้ทวัดไปเบิ่งคักละบ่
อันนี้ก็ปั้นเอาบ่นี่
ครับปั่น
นี่นะ โอ้ หลวงตาก็เพื่อนเลยสิกูหูว่าท่านบ้านเฮามีสอง
ไว้
บ่ฮู้อีหลีนี่มันง่ายๆ
คนบ่เคยเห็นเขาย่างมากราบมาไหว้ท้าทายลูกกันส่วนมากก็บ่เห็น
มาอีหยังหนอ
ต้นนี้ครับ สีก็ได้
อยู่หน้าทางเขา ไปเบิ่งแล้วบ่ไง
ได้ไงครับ
เออ เพิ่นเฮ็ดพิเศษอยู่นี่
ต้องเฮ็ดป้ายโปสเตอร์นี่อาจารย์ ป้ายโปสเตอร์ไปให้ท่านเบิ่งนิดหน่อยเอาอีหลีเลย
ผมเหมือน
บ่มีไผ
ยังขาดความพร้อม
โอ้ศึกษาเป็นใจ
ยังเช่นของงามนี่นะครับผมยังบ่พร้อม
มาคิดว่าดิ
ผมก็เลยว่าขั้นอยากโปรโมทหลาย
โอ
พอมาแล้วยันเขาแบบ
้ จะ ย่านลอกรับความพร้อมบ่ได้ปานใดติ
ครับ มันมีช่วงหนึ่งอยู่ครับที่ พวกทัวร์เขามาดูๆเนี่ยมันโอ้ผมเหลือที่ตนเขาเจ้า
โอ
อย่างเช่นห้มองนั่งที่นั่งพักหรือหมอง ที่พักผ่อนของน้ำของให้มันก็อยู่ลึกจังไงนะ
โอ้ โอ้มันต้องหลายอย่างตัวเนาะ
ครับมันองค์ประกอบหลายอย่าง
มันได้
อันนี้ต้นละหมื่นเด้นี่
แต่มันได้บรรยากาศ
ครับ
คือเอาไปป่าจริงๆ
ปกติมันขาย คู่นี่มันขาย38,000 ปูน
หมายถึงเพิ่นซ้ำมาเรียบร้อยอีหยังเบิดบ่ครับนี่ครับ
ครับแม่นครับเพิ่นรับประกันติดครับ
โอ้มันก็
ตายเปลี่ยนให้ไหม
ตายเปลี่ยนให้ไม่พร้อมเนาะ
อันนี้คือรับประกันเอาขนทรงพร้อมครับ
หวยอีกก็เดียนขึ้นคักเลยนี่
เอาอัน ต่อไปมันจะแล้วออกบ่นี่ใหม่
ต้องเปลี่ยนเป็นเหล็กครับไม่ทงเอ็นนี่เอาออกก็ได้ครับไม่ครับ
มันบ่มีหากแก้วแม่นบ่ครับนี่
เปลี่ยนเป็นเหล็ก ไม่ใหญ่ส่วนมาก นะครับที่ผมขุดมานี่ แต่ผมมีหากแก้วที่ผมไปขุดต้นนี้ พอได้ระดับหนึ่งหากแก้วท้ายมันเน่าไปอีก เดี๋ยวบ่มีส่วนมากมีแต่หากอยู่ขอบ
อืม
โอ
หากกับบ่เกินลงไปบ่เกินสองครับ
้
อืม
ยี่ซ้ำหนึ่งเขาก็โจมขึ้นได้เลยครับเพราะเอาแต่แลนห่อแล้วก็โจมขึ้นเลย
โอ
เอาหลอ้กแก๊กเลยครับ
บ่ได้บอนเลยบ่
ไปงวยตุ่มลงบ่ได้เบ้าแตกตาย
บ่ได้บอนบ่
บ่ครับ
พูดแต่เลย
ขุดเลยครับ เอามากับตัดใบถิ่มให้เบิด หดน้ำยาเลี้ยงรากแต่ว่าขาดบ่ได้คือต้องหดน้ำขึ้นทั้งให้สุด
อืม
ให้ถึงที่สุด คือห้ามให้เปลือกแห้งเด็ดขาดนี่ผมต่อสปริงเกอร์ขึ้น
พ่นน้ำไปใส่เทิงเตรียม
ครับเพราะว่าคนส่วนมากคิดว่ามันดูดน้ำแต่นี่ แต่ว่าถึงมันบ่มีใบมันมาบังต้นมันแดดกับเผาเปลือกมันก็แห้งก็ตาย
เออ
โอ้เปลือกก็ต้องให้ซุ่มน้ำเตรียม
ถ้าเป็นก้งเม็ดนี่ต้องพันครับ
ต้มดูแค่เอง
อาบน้ำทั้งตัวเลยเนาะผมเนาะ
ก้งเม็ดนี่ต้องหาผามาพันพันเบิดเลยครับ มองได้ถือแดด ขันบ่พัน
อืม
เปลือกมันบางเนาะ
ก็ต้องเอาเขาห่มไว้
เพราะเปลือกมันบางเนาะ
ครับก้งเม็ดเป็นไม้เปลือกบาง
โอ
เปลือกบาง
ที่เลี้ยงยากนะครับ
้ได้ความรู้ไหม
เอาจะบอก
หมื่น หมื่นเท่าไหร่นี่แม่บ่
ตัวนี้12,000
12,000นี่ครับพอดีพระคุณตาต้นลมนี่ครับ
ปกติ17,000
ปกติ 17,000 วัน
ต้นกระแมกนี่บ่
แม่นครับนี่ต้นลมนี่ครับ
มันขึ้นน้ำทรงหอมครับหลายอย่าง ถ้าเอ็นหรือถ้ามีปุ่มนี่ก็ราคาก็สิไปน้ำปุ่มอีก
นั่น
ปุ่มนี่ก็แพงขึ้นหลายครับ
โอ้
อันใส่เล็กไงประเดี๋ยวเฮ็ดอันทั้งเทิงหั่น
โอ้ย
อยู่หม่อง
ทั้งเทิงสุดพุ่น
ขานี่บอกครับ
ทำพุ่นนะ ครับ
พระไงใช่เล็ก25 มิลหม่องขา
บ่แม่นพุ่นไหม
ทำครับ
มองอันปีกออกไปจังซี่นะ
อ๋อเล็ก ธรรมดาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้หนักกว่านี้ครับมัน
อืม
บางนะครับแปะปูน แต่ว่าของผมเทเป็นสั้นปูนกันครับที่แรก
อืม
แต่ทั้งเรื่องกว่าแค่เอาเล็กสามอย่างแล้วก็เอาเล็กสองถัก เล็กสามหุ่นเท่านี้ครับเล็กกลม
ครับ
ครับอย่างออกมาแล้วก็เอา
ที่อยู่ที่นี่เขาอยู่เนาะ
เล็กสองถักด้วยกัน บ่ได้ใส่
อยู่อาจารย์มาหาอยู่นี่
บ่ใส่หลวงพ่อ หลวงพ่อร้องเราโมมีแต่เหล็กเล็กสามเลยผมไม่เห็นผม
แต่ห่อนคักมั้ง
เราดัดไปได้จังไหนผม
โอ้ป่าสักเนาะ นี่นะครับป้ายวัดนะครับเด้อนะครับก่อนจะ กลับวัดบ้านเขาบอกก็ถ่ายตรงป้ายวัดนะครับผู้ใดใครก็ตาม มีความสนใจจะมาเที่ยวนะครับชมนะครับ กราบนมัสการพระพุทธ ภควาสัมมา สัมโพธิญาณนะครับหลวงพ่อ มีโชคนะครับ วัดสร้างถอนอกนะครับ ก็ นะครับ มาชมได้นะครับ มีถ้ำด้วยนะครับ เป็นพิเศษพิเศษเด้อพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาดูงานที่นี่นะครับ จะได้ให้คณะช่างนะครับ ทำเป็นแบบอย่างต่อนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ